ยาฮูสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี ติง ที วี นะฮะ วันนี้พี่หมีนะ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้กว่าจะมาให้เราได้เล่นนะฮะ รอนานมากๆ รอเป็นเดือนเลยนะฮะ กว่าจะมาเพราะว่าเกมนี้พี่หมีชื่นชอบมาก เป็นเกมตีผีในดวงใจพี่หมีเลยนะสำหรับใครที่เคยเล่นภาคหนึ่งไปเนี่ย ก็จะรู้เลยครับว่าเกมนี้นี่เป็นเกมที่ตีผีมันที่สุดในเกมซีรีส์ของการไล่ตีซอมบี้นะ ด้วยงานภาพและงานเสียงของเขานี่สุดยอดมาก แล้วก็ภาคสองเนี่ยเขาใช้เป็น Unreal Engine ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นโหมด Public นะครับ เป็นการเล่นกับผู้เล่นออนไลน์นะครับ เราจะสามารถที่จะเจอกับผู้เล่นอื่นได้ใน map นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะไป join mission ร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจะจะตีผู้เล่นอื่นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่ามันเป็นเกม ตีผีนะครับ มันไม่ใช่เกมตีกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้ครับ Dead Island สอง เอาละครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มต้นการกระทืบผีกันดีกว่า อ่าสวัสดีครับลูกพี่อันนี้ลูกพี่ทำอะไรครับ <laughs> คุยขยะเหรอเออ เออหาของกินในขยะหรือไง นี่นี่ นี่ นี่เออ เออตายไหม ไม่เหลือ อืม เล่นเกมตีผีไม้เบสบอลคือ the best นะฮะ ชอบมาก ตีได้มันสะใจสุดๆ อันนี้เขาให้เราไปไหนเนี่ย เกมนี้เล่นไม่ยากนะฮะ เขาให้เราเดินไปตามจุดสีเหลือง จะมีจุด mark point ให้เราสบายๆ แต่ที่ยากคือเราต้องตีผีนะฮะ เพราะว่าผีมันโหดซะเหลือเกิน อะไรเนี่ย เฮ้ยซี
Nap time.
พี อาร์ เหรอ
Don't want to be that idiot who got lost.
นี่ นี่ ถ้ามาตัวเดียวไม่กลัวนะฮะ ถ้ามาสามมาสี่นี่ต้องต้องคิดแล้วอุ้ยมี walker ด้วย เอ้ยเอ้ย runner โห runner สองตัว เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกันดิโห runner สองตัว สู้ลำบาก นี่ เฮ้ยนี่ตัวใหญ่ว่ะ เออ อืม กระโดดตะครุบ เออ โอ้มันมันตีไม่แรงเลยวะ อืม เออ อือ อืมไม่ต้องลุก ลุกทำไม นัวอืมนัวอีหนู นี่เออถีบมันแล้วก็ไปตีมาข้างหลังอ่ะ มันจะได้หันมาตีเราลำบากหน่อย วิมาอีกแล้ว อุ้ยผีแม่งเยอะจริงๆอืม เออโอ้โหฟาดทะปากเบี้ยวเลย ไอ้ตายซะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหรถ เละ เป็นโจ๊กเลย โอ้ ทำอะไรอ่ะ นี่แน่ อ้าวโห ไม้หักเลย เว้นแล้ว ไม้เบสบอลหักเลย เฮ้ย มีซอมบี้นั่งด้วยว่ะ เฮ้ย <laughs> อือ อือ เออ อือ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  เออ ย้ำเข้าไป อ่า Red Spider คืออะไรไม่รู้
The Halperin Hotel.
อ่า Airplane Hotel แมปมันกว้างนะฮะ ไม่มีเวลาเดินหาสำรวจหาของเลยนะฮะ ถ้าจะสำรวจให้ทั่วทุกพื้นที่นี่คงใช้เวลาเป็นวันนะฮะ กว่าจะ สำรวจทั่ว ตายยัง วิ่งผ่านมันไปเลยนะฮะ เอาไป ตีเฉพาะพวกที่มันขวางทางเราดีกว่า
Someone didn't want anybody or anything.
เออ อย่างเงี้ยต้องตีแล้วล่ะ เออ เออเออไม่นะ อุ้ย อืมโอ้ยต้องต้องปั๊มเลือดละ ไม่ไหวละ โอ้ยมาอีกแล้ว สงสัยต้องนี่แล้วล่ะ มีดไฟฟ้า เออ มาเชเต้ไปไง เออ เออช็อตมัน ช็อตมัน เออ ปั๊มเลือดก่อน อุ้ย โอ้โห เยอะไปเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยว ยอบนี่ โอ้ยได้อีกแล้ว เออ ออกไป อือ อือเออ อือ อือเอ้ย มาเลยเว้ย
Shit is how I describe the outlook so far. Someone alive?
โอ้ย กว่าจะผ่านมาได้
Sounds like a radio.
บ้าเอ้ย เยอะจริง
I need that radio.
เออ เปิดประตู เร็วฮะ อ้าว เฮ้ย เข้าไม่ได้ว่ะ
Who the... How does she know I'm here? Whatever.
อะไรวะ
I need that radio, and this major will let me in,
ไอ้ขี้งกขอ เข้าก็ไม่ได้
or else.
อุ้ย ตกใจ อือหน้าตาสดใสแล้วเราอ่ะ เออ เออ ตีไหน
Oh, holy fuck.
โอ้โห
Big bad juju.
Big Bad Juju <laughs> แปลว่าอะไรวะ Big Bad Juju ก็ Big Bad ก็คือแบบโคตรแย่นะฮะ แต่ว่าสภาพแย่มาก แต่ว่าจูจูนี่ไม่รู้จัก ไม่รู้คืออะไร
This was an evac center, but
โอ้อัน นี้มัน พนักงานบาร์เทนเดอร์นี่ วะ
this looks like something else.
อือทหารอืมลงไป อุ้ย อุ้ย โอ้โห น้ำเป็นพิษว่ะ ลงไม่ได้ งั้นเราก็ส่งมันลงไปเลยแล้วกันนะ <laughs> เออ ตายยัง เออ
Heavy duty pump.
อันนี้อะไร ปั๊มน้ำเหรอ <laughs> มันบ่นอะไรวะ เออ ใครบ่นอะไรวะเนี่ย โอ้มาอีกแล้ว โอ้เพียบเลยทีนี้ เยอะจัด นี่ต้องอยู่ในที่แคบ มาเออ ตี นี่ นี่ มาดิ มาดิ เข้ามาทีละตัว เออ ต่อสู้แบบสามร้อยแล้ว อยู่ในที่แคบกว่า เออ เอ้า เฮ้ย มาจากไหนวะ ออกไป เออ เออ โอ้ มันปีนได้ด้วยว่ะ เฮ้ย โอ้ย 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 เออ โอ้ เยอะ เยอะว่ะ เออ ต้องถีบมันลงน้ำนะฮะ เออ ไปเลย ลงน้ำไปเลย ไม่ลงว่ะ เฮ้ย เออ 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 โอ้ย ยากว่ะ เฮ้ย มันเยอะ เอ้ย ทหารด้วย แม่งอึด เออ ไอเนี่ยลงไป เออ เออ ลงไปอีกตัวหนึ่ง เออ ไปอีกตัวหนึ่ง เออ ไป เออ ฮับ เออ ลงไป โอ้โห แม่งไม่ตาย เออ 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 เฮ้ย เหนื่อย เออ โอ้ย โอ้ กว่าจะหมด หมดจังวะเนี่ย ฉีดยาก่อน เออ กูจะไม่ตายกันเนี่ย ไปไปไป นี่แน่ อืม โอ้เออ เหนื่อยเหมือนกัน เอาละ
Probably a set of service stairs at the back of the hotel.
ผ่าน แล้ว สำหรับ hotel อ่า น่าจะวิ่งไปเข้าประตูเหล็กเมื่อกี้มั้ง ไปหาอีเจที่กำลังบ่นอยู่เนี่ยนะฮะ ยาอือ เออนะ
three oh seven. Best foot forward.
อืม คุณนายปิว <laughs> คุณผู้หญิง
Holy fuck.
ถีบสปิวเลยคุณผู้ หญิง
Oh, I'm sorry, Major.
เออ sorry major นี่
You held the line.
นี่
I respect that.
sorry major
But I have to take your key.
เออ อ๋อ อีกคนที่ประกาศคุยกับเราเมื่อกี้มันโดนผีกัดตายไปแล้วนะฮะ เนี่ย
You okay? There you are.
โอ้โห เจอพี่ยักษ์
Calm down.
งานเข้าแล้วกู
Steady.
ใส่ชุดเจ้าสาวด้วย ตัวมาเริ่มเลย
Okay.
โอ้โห โอ้โห ถีบไปไม่เป็นไรด้วย อุ้ย มี skill ด้วยป่ะ นี่ อุ้ยไม่ไม่เป็นไรอ่ะ ต้องต้องมีดแล้วนะฮะ เร็วกว่า อื้อแทง แทง แทง โอ้โห ถีบ เอ้ย หลบได้แล้วกูรู้แก้วแล้ว เออ โอ้ย นี่ ต้องแทงแล้วถอย เออ แทงแล้วถอย ถอยมาทำไม ไป <laughs> นี่ อุ้ย โอ้โห ถ้า กระโดดถีบใช้ไม่ได้นะฮะ แทงหน้ามัน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน เออ กำจัดลูกน้องมันก่อน <laughs> เออ ไม่ได้แดก นี่ นี่ เอ้ย เออ อืม อืม เฮ้ย มันโกรธ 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 อุ้ย อุ้ย ไฟช็อต เออ ไปโน่น เออ มันเบี่ยง มันเบี่ยง มันเบี่ยงอะ เออ นั่นแหละ ทุบลูกน้องตัวเองอะนะ เออ นั่นแหละ แทงตูดแม่งอะ เออ เออ อุ้ย เออ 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 ตีลูกน้องตัวเอง แทง แทง โอ้ยชอบ เออ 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 โหพยาบาลเปลืองมาก เออ เอ้ยหลบก่อน เออมามามา เออละ เออ เหยียบหัว เออ ทีบ <laughs> ปิว เออแทงแทงแทงอุ้ย ตาย ตายซะไอ้บ้า เออนี่นะ <laughs> จ้วงแหลกเลยกู
You may now bury the bride.
อีกที เอ้ย เออแทงมันเอ้ย ยาย เออโอ้โหมีดเจ๊งเลยกู
Doctor Reed?
จบด้วยการซดน้ำอัดลม โอ้โหสู้กับบอสโคตรเหนื่อยเลย เย้ level up ด้วย
Back to Miss John.
อ้าวหู โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับ mission แรกนะฮะ chapter ที่หนึ่งก็ให้เรา เคลียร์ hotel นะฮะ แล้วก็มาสู้กับบอส ที่ใส่ชุดเจ้าสาวด้วยทุเรศมากเลยนะฮะตัวตัวแม่งใหญ่อะมีกล้ามด้วยนะฮะ <laughs> ใส่ชุดเจ้าสาวมาด้วย <laughs> โอเคเป็นเกมตีผีที่มันมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับใช้พลังในการต่อสู้ค่อนข้างสูงนะฮะอันนี้เดี๋ยว mission ต่อไปนะฮะน่าจะได้ออกไปจากโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับที่สละเวลามารับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ